สวัสดีครับเจอกันกับรถเวฟร้อยสิบไอครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนยางยึดคาลิปเปอร์เบรกครับเป็นยางกันฝุ่นของตัวยึดคาลิปเปอร์เบรก คือของรถผมฮะเป็นมัน สภาพมันเปื่อยมันอันนี้หมดแล้วมันกันฝุ่นกันอะไรไม่ได้แล้วครับก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ฮะราคารวมส่งประมาณหนึ่งร้อยบาท ก็ไม่แพงอะไม่แพงครับจริงๆแล้วเนี่ยมันสี่สิบห้าสิบบาทเองแต่มันรวมค่าส่งด้วยไงก็เลยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้ตั้งแต่มากับรถเลย เป็นสิบปีแล้วครับก็ถือว่าอยู่ด้วยกันมานานเหมือนกันไอ้ยางตัวนี้ มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนมาแล้ว service มันนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนผ้าเบรกไปเพราะว่าผ้าเบรกมันหมดครับผ้าเบรกมันหมดแล้วก็เหล็กยึดขาคาลิปเปอร์เบรกมันติดฝืดด้วย แล้วไอ้ตัวนี้มันก็เปื่อยด้วยก็เลยเปลี่ยนแต่ผ้าเบรกไปก่อนรอบแรก ไม่ได้เปลี่ยนในตัวนี้เพราะว่ามันไม่มีก็เลยสั่งมาทีหลังพอสั่งมาปุ๊บก็เอามาเปลี่ยนทันทีเลยเพราะว่า มันนะครับสำคัญมากนะตัวนี้ ถ้าหากมันกันฝุ่นไม่ได้เนี่ยใช้งานไปยิ่งเป็นหน้าฝนครับดินพวกดินพวก เศษโคลนต่างๆนะครับมาติดเข้าไปติดไอตัวขายึดคาลิปเปอร์เบรกก็ทำให้ขายึดนะครับมันติดมันแน่นอีกนะครับมีผลต่อการเบรกนะครับถ้าหาก
พิมพ์เอาสำลีมาก่อนหน่อย อันแนวแย่หูนะ
เราเวลาเราเบรกไปแล้วปุ๊บนะครับมันไม่ คือเอาง่ายๆมันไม่ขยับเลยอ่ะมันทำให้ผ้าเบรกมันกินไม่เสมอกันครับ มันอาจจะข้างนึงหมดแล้วแต่ข้างนึงยังอีกเหลือเยอะเลยประมาณเนี้ย
เอาเห็น เอาเอาสองอัน
ก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ขายึด เอใส่ลูกยางนะครับตัวแรกเข้าไปฮะลูกยาง ด้านล่าง ยางตัวนี้ก็ใส่มาเนี่ยเป๊ะนะครับสั่งมาพอดีเป๊ะเลย เอาคัตเตอร์บัตนะครับมาขัดทำความสะอาดเอาพวกเศษสิ่งสกปรกเศษ คราบจระบีออกก่อนนะจระบีตรงนี้นะครับผมใช้เป็นจระบีที่ใช้กับงานเบรกโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ได้ใช้จระบีสำหรับลูกปืนล้อมาใส่เพราะถ้าหากเอาลูกจระบีแบบนั้นมาใส่นะครับมันจะทำให้ ขายึดเนี่ยติดเร็วนะและมันจะทำให้ไอตัวลูกยางเนี่ยยิ่งจะเสื่อมสภาพเร็วครับเพราะมันจะไปกัดลูกยางทำให้ลูกยางมันบวมเพราะฉะนั้นเราต้องใส่จระบีสำหรับงานบริการเบรกโดยเฉพาะนะครับเพราะมันจะไม่กัดลูกยาง และจะทำให้ขายึดเนี่ยมันลื่นอยู่ตลอดด้วย ใส่ยางกันฝุ่น ตัวบนครับใส่เข้าไป หลังจากที่ขัดทำความสะอาดแล้วจะเอา จระบีนะครับสำหรับงานบริการระบบเบรกมาใส่ครับเนี่ยฮะ ประมาณนี้ครับใส่เข้าไปพอดีเป๊ะเลยครับ อันนี้สำคัญนะสำคัญถ้าหากของใครเสื่อมสภาพต้องเปลี่ยนเลย สำหรับลูกค้านะครับที่แบบว่า เจ้าของรถคนใช้รถเนี่ย ใช้ไปแล้วเอ้ยทำไมเบรกมันหมดเร็วจังเบรกมันกินข้างเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยฮะปัญหาอีกหนึ่งปัญหาหลักๆเลย ขาเบรกมันติดนะครับเนื่องจากยางมันไม่กันฝุ่น เวลาใช้งานไปฝุ่นเข้ามาเกาะครับ ก็เลยทำให้เบรกมันติดเบรกมัน กินข้างเดียวถึงแม้จะเปลี่ยนไปแป๊บเดียวมันก็กินข้างเดียวเหมือนกัน ทาจระบีใส่ครับเพื่อหล่อลื่นนะชิ้นส่วนนะเวลาเรากำเบรกนะครับ ไอตัวคาลิปเปอร์มันจะได้ เลื่อน เอ่อเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แบบอิสระครับ อันนี้ก็เป็นรถผมเองครับสั่งมาเปลี่ยนรถตัวเองเนี่ยคือมันต้องเอาเต็มที่นะสภาพมันต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตลอดเวลานะครับอย่างอย่างน้อยๆเลยอย่างต่ำๆสุดก็อยู่ในสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเต็มที่ก็คือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้รถเนี่ยพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะฮะ เราจะได้เวลาใช้งานมันจะต้องไม่กังวลอะไรนะครับสำหรับงานบริการระบบเบรกก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญเลยบางคนบอกว่าเบรกหน้ามันหมดเร็วอย่างโน้นอย่างนี้นะครับคือให้คิดดูนะ การเบรกที่ดีครับมันต้องเบรกพร้อมกันทั้งสองล้อนะครับใน ระยะกระชั้นชิดสมมติเราขี่ไปเกิดอะไรก็แล้วแต่นะที่อยู่ด้านหน้าหลบหลุมหลบอะไรก็แล้วแต่เราต้องการเบรกกระชั้นชิดมันต้องเบรกสองล้อนะครับมันถึงจะสามารถเบรกกระชั้นชิดได้ถ้าหากใครมีแต่เบรกหลังใช้แต่เบรกหลังเบรกหน้าถอดออกอย่างเงี้ยเบรกหน้าไม่ใช้เลยนะครับเวลาท่านขี่ไปแล้วเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับต้องเบรกกระทันหันเนี่ยท่านจะเบรกไม่อยู่นะครับถ้าหากใช้แต่เบรกหลังมันจะทำให้ล้อหลังมันลากลากแล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้น ระบบเบรกที่ดีต้องมีทั้งสองตัวนะครับทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเพราะมันจะช่วย ช่วย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ครับใส่เข้าไป ยางยางผมเนี่ยเป็นยางลายวิบากครับคือสามารถลุยขี่ลุยได้ทั้งพวกดินนะครับขี่ทั้งในทางปกติได้ขี่ในในทางดินได้ขี่ในทางปกติเนี่ยมันก็จะมีเสียงดอกยางนิดนึงอ่าแล้วก็บางที เออมันแล้วแต่ฟิลคนอะ บางคนขี่ในในทางยางมันเหมือนมันเต้นอะเออเหมือนมันเต้นเพราะว่ามันดอกมันเยอะไงดอกมันใหญ่อะ แต่เวลาขี่ในทางฝุ่นเนี่ยมันโคตรนุ่มเลยครับแต่ผมใช้มาใส่ยางวิบากมาก็หลายปีแล้วใช้มาประมาณสี่ห้าปีนะฮะก็ถือว่าชอบครับชอบก็ติดใจก็ ใช้มาตลอดเลยคือมันสามารถขี่ในทางได้ในทางลาดยางได้ผมขี่จนชินแล้วครับทางลาดยางฮะจนไม่รู้สึกอะไรแล้วนะครับ ยิ่งเข้า ลุยพวกหน้าฝนด้วยเนี่ยโอ้ยโคตรสุดเลยครับ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับ ก็มาลองเบรกดูล้อหน้ามันต้องหมุนลื่นแบบนี้นะ เวลาเราเบรกครับ มันต้องหมุนลื่นปื๊ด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 เลยนะครับ ลองหมุนแบบนี้นะ เวลาเราปล่อยเบรกนะครับล้อหน้ามันต้องหมุนได้เป็นอิสระฮะ ไม่ใช่ว่าหมุนฝืดนะครับ แล้วเวลาเรากำเบรกเนี่ย มันต้องเวลาเรากำเบรกและปล่อยเบรกนะครับล้อหน้ามันต้องอยู่แล้วก็ลื่นเวลาเราปล่อยเบรกครับ สวัสดีครับ